สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราเภสัชกร
เภสัชกร จะมาสาธิตขั้นตอนการฉีดอินซูลิน ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
เมื่อเราไล่ฟองอากาศออกจากปากกาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะมาเรียนการฉีดยาอินซูลินเข้าใต้ผิวหนังกันค่ะ ดึงปลอกปากกาออก ผสมอินซูลินให้เข้ากันด้วยการคลึงปากกาอย่างนุ่มนวล สามถึงห้า ครั้ง จากนั้นหมุนปากกาเบาๆอีก สามถึงห้า ครั้ง หากปากกาของท่านมีระบบล็อก ให้ปลดล็อกก่อนด้วยการดึงแป้นกดออก หมุนตั้งขนาดยาอินซูลินของท่านตามที่แพทย์กำหนด และตรวจสอบความถูกต้องของตัวเลขอินซูลินที่ตั้งไว้ก่อนฉีดยาทุกครั้งนะคะ
ยาฉีดปากกาอินซูลิน จะใช้ฉีดเข้าในชั้นไขมันใต้ผิวหนัง หรือที่เรียกว่า subcutaneous fat ค่ะ บริเวณที่เราจะฉีดได้แก่บริเวณต้นแขน หน้าท้อง และต้นขาค่ะ สำหรับผู้ป่วยทั่วไป ตำแหน่งที่เหมาะสมในการฉีดอินซูลินมากที่สุดคือ บริเวณหน้าท้อง และควรจะหลีกเลี่ยงบริเวณผิวหนังที่มีการอักเสบ ติดเชื้อหรือว่ามีแผลค่ะ
เรามาทบทวนอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการฉีดอินซูลินกันนะคะ มีปลอกปากกา ตัวปากกาส่วนฐาน ตัวปากกาส่วนแกน หลอดยาอินซูลิน ปลอกเข็มชั้นนอก หัวเข็มพร้อมปลอกเข็มชั้นใน สำลี แอลกอฮอล์ และขวดทิ้งหัวเข็มค่ะ ก่อนฉีดยาอินซูลินทุกครั้งควรล้างมือให้สะอาด ถอดปลอกเข็มชั้นใน ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดบริเวณที่จะฉีดและรอให้แห้ง ให้ใช้มือข้างที่ถนัดจับปากกา มือข้างที่ไม่ถนัดบีบผิวหนังขึ้นมาเป็นกระเปาะ แทงเข็มอินซูลินลงไปบนผิวหนังตรงๆจนมิดเข็ม ใช้นิ้วโป้งกดแป้นฉีดบนด้ามปากกา ตัวเลขจะเริ่มหมุนช้าๆจนกลับสู่เลขศูนย์ เมื่อตัวเลขกลับสู่เลขศูนย์ให้ค้างท่าไว้และนับ หนึ่งถึงสิบ ช้าๆ แล้วค่อยดึงปากกาออกจากผิวหนัง หากท่านได้รับปากกาฉีดอินซูลินแบบไถแป้นกด จะมีเทคนิคการกดฉีดยาที่ต่างกันคือ แป้นกดจะอยู่ด้านข้างของตัวปากกา และให้กดฉีดยาจนกระทั่งปุ่มสีเขียวปรากฏขึ้นมา จึงเริ่มนับ หนึ่งถึงสิบ ช้าๆ แล้วค่อยถอนเข็มออกจากผิวหนังค่ะ ขั้นตอนการถอดเปลี่ยนและทิ้งหัวเข็ม ท่านสามารถเปลี่ยนหัวเข็มทุกครั้งที่ฉีดยา หรือสามารถใช้ซ้ำได้ไม่เกิน สามถึงห้า ครั้งหากจำเป็น แต่ต้องเปลี่ยนหัวเข็มทันทีหากฉีดและรู้สึกเจ็บ เพราะอาจมีสาเหตุมาจากเข็มทื่อหรือเข็มงอค่ะ หากท่านต้องการเปลี่ยนหัวเข็ม ให้สวมปลอกเข็มชั้นนอกกลับเข้าไป แล้วหมุนหัวเข็มออก แยกทิ้งในขวดทิ้งหัวเข็ม หรือขวดพลาสติกอย่างหนา เพื่อป้องกันการปนเปื้อนขยะติดเชื้อ หรืออุบัติเหตุจากการถูกเข็มทิ่มตำค่ะ ขยะหัวเข็มที่ใช้แล้วควรแยกทิ้งในถุงขยะสีแดง หรือนำมาฝากทิ้งที่โรงพยาบาลได้ค่ะ
หากท่านผู้ชมท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้ปากกาอินซูลิน สามารถสอบถามเภสัชกรใกล้บ้านท่าน
หรือมารับคำปรึกษาการใช้ยากับพวกเราทีมเภสัชกรได้ที่หน่วยบริบาลเภสัชกรรมผู้ป่วยนอก โรงพยาบาลวชิรพยาบาลในเวลาราชการนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe กดกระดิ่ง
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย